เมื่อคุณแม่ตั้งครรภ์มีพยาธิจะต้องดูแลรักษาอย่างไร เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้เจอปัญหาที่คุณแม่ถามทางเข้ามานะคะ ทาง inbox ถามว่า คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะเพิ่งเริ่มตั้งครรภ์ด้วยนะคะ ในช่วง แปด สัปดาห์ มีพยาธิออกมาด้วยเวลาถ่ายอุจจาระจะต้องทำอย่างไรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้โค้ชก็มาให้คำแนะนำนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีพยาธิร่วมด้วยนั่นเองค่ะพยาธินะคะถือว่าเป็นปรสิตชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ในร่างกายของมนุษย์เรานะคะซึ่งสามารถเข้าไปในร่างกายของคนเราตั้งแต่ไข่เลยนะคะไข่พยาธิจากการที่เรารับประทานอาหารที่ไม่สุกหรือทานผักนะคะที่ล้างไม่สะอาดหรือว่าการดื่มน้ำที่ไม่สะอาดก็ทำให้เรารับไข่พยาธิเข้าไปได้หากคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะมี พยาธิร่วมด้วยเนี่ยจะต้องดูแลรักษานะคะลักษณะที่เราสงสัยว่าเรามีพยาธิในตัวของเราไหมร่วมกับการตั้งครรภ์นะคะสิ่งที่เราต้องสังเกตอาการแล้วไปพบหมอก็คือหนึ่งมีอาการเบื่ออาหารนะคะคือน้ำหนักลดลงนะคะเบื่ออาหารอันที่สองก็คือมีอาการปวดท้องหรือว่าท้องเสียร่วมด้วยอันที่สามคือหิวบ่อยนะคะกินบ่อยมากๆแต่น้ำหนักลดอันที่สี่คือมีอาการเหนื่อยอ่อนเพลียนะคะอันที่ห้าก็คือมีคันบริเวณรอบๆรูทวารหนักอันนี้เป็นลักษณะที่ชัดเจนเลยแล้วก็อันที่หกนะคะก็คือมีพยาธิออกมากับอุจจาระนี่คือสังเกตได้ชัดเจนแล้วก็รู้ด้วยว่าพยาธิแบบนั้นเป็นพยาธิตัวเติดหรือเป็นพยาธิชนิดไหนนะคะที่จะออกมากับอุจจาระก็สามารถวินิจฉัยได้ง่ายๆคราวนี้ถ้าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะในช่วงไตรมาสแรกหรือว่าสิบสองสัปดาห์แรกในสามเดือนแรกเนี่ยคุณหมอจะไม่ให้กินยาถ่ายพยาธินะคะเพราะว่ามีผลกับทารกในครรภ์เพราะช่วงนี้นะช่วงไตรมาสแรกเนี่ยทารกในครรภ์นะคะก็จะมีการแบ่งเซลล์มีการเจริญเติบโตมีการสร้างอวัยวะต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากเรารับประทานยาถ่ายพยาธิไปเนี่ยอาจจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์คุณหมอจะเริ่มดูแลรักษาให้คุณแม่นะคะก็คือช่วงที่ไตรมาสที่สองที่สามขึ้นไปนะคะซึ่งยาถ่ายพยาธิที่ปลอดภัยนะคะที่ใช้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสั่งให้หรือไปซื้อเองกับ ทางเภสัชทางร้านขายยานะคะก็ได้แก่กลุ่มพวกลงท้ายด้วยเบนนาโซนนะคะเช่นอะไรคะยาถ่ายพยาธิก็คือมีเบนนาโซนอันนี้ใช้ได้ปลอดภัยกับคุณแม่ตั้งครรภ์หรือว่าอีลาเบนดาโซนอ่าอันนี้ใช้ได้หรือนิโคซามายอย่างเงี้ยค่ะนะคะเป็นตัวอย่างยาถ่ายพยาธิที่คุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะคะแต่เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องไตรมาสที่สองหรือไตรมาสที่สามขึ้นไปถึงสามารถรับประทานยาถ่ายพยาธิได้ถ้าอยู่ในช่วงไตรมาสแรกไม่แนะนำอย่างยิ่งนะคะเพราะเป็นผลอันตรายกับทารกในครรภ์อาจจะทำให้คุณแม่แท้งได้ทารกในครรภ์เจริญเติบโตช้าหรือ รุนแรงก็อาจจะทำให้ทารกในครรภ์นี้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นอย่าใช้ยาสุ่มสี่สุ่มห้านะคะโดยเฉพาะกับยาถ่ายพยาธิ คราวนี้สิ่งที่เราสามารถป้องกันได้นะคะสำหรับป้องกันไม่ให้พยาธินะคะอยู่ในตัวของคุณแม่ตั้งครรภ์ก็คือหนึ่งคือต้องรับประทานอาหารปรุงสุกนะคะเน้นย้ำเลยนะคะว่าสุกไม่ดิบไม่สุกสุกดิบๆเพราะมีอาจอาจมีการปนเปื้อนของไข่พยาธิได้สองคือผักต้องล้างให้สะอาดนะคะสามก็คือล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารนะคะสี่ก็คือดื่มน้ำให้สะอาดแล้วก็ดื่มน้ำมากๆด้วยนะคะถ้าเราป้องกันได้ก็ไม่มีพยาธินะคะสำหรับคุณแม่นั่นเองส่วนใหญ่ที่เจอคือคุณแม่ที่รับประทานอาหารดิบหรือสุกๆดิบๆนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่มีพยาธิร่วมกับการตั้งครรภ์ต้องดูแลตัวเองอย่างไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งและหัวใจกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันแล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ